บริษัทรักษาความปลอดภัย แฮปปี้แลนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด เป็นหนึ่งในเครือบริษัท แฮปปี้แลนด์ กรุ๊ป ซึ่งอยู่ในวงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี ด้วยเจตนารมณ์ที่มุ่งมั่นพัฒนา ด้านการให้บริการที่ได้มาตรฐาน บริษัทรักษาความปลอดภัย แฮปปี้แลนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ได้รับการยอมรับและถือเป็นบริษัทชั้นนำในเรื่องของธุรกิจรักษาความปลอดภัยในระยะเวลาที่รวดเร็ว และมีอัตราการขยายตัวอย่างต่อเนื่องมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ด้วยความแตกต่างที่โดดเด่นของบริษัทรักษาความปลอดภัย แฮปปี้แลนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ทำให้เราเติบโตอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ภายใต้กลุ่มบริษัทที่มีทุนจดทะเบียนมากถึง สามร้อย ล้านบาท การบริหารทำงานแบบ สาม ดี สู่การบริการที่เป็นเลิศ เอาใจใส่ดี พนักงานทุกคนจะได้รับการอบรมเรื่องการฟังการกระตือรือร้นในการทำงาน และการค้นหาความต้องการ เสนอความช่วยเหลือ อาสาที่จะเป็นผู้ช่วยอย่างเต็มใจ สื่อสารดี การฝึกพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการทักทาย การให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับลูกค้า หรือผู้มาติดต่อ ประสานงานและติดตามงานจนเสร็จสมบูรณ์ พฤติกรรมดี การมีกิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อย มีบุคลิกดี แต่งกายตามระเบียบ และมีอุปกรณ์พร้อมปฏิบัติงานตลอดเวลา อีกทั้งยังมีหลักสูตรการฝึกอบรมพื้นฐานและชั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัตถุต้องสงสัย การจดจำรูปพรรณสันฐานและยานพาหนะ การควบคุมบุคคล ยานพาหนะ และสถานที่ การตรวจค้น การปฐมนิเทศพนักงาน การฝึกอบรมแถวทุกวัน การอบรมจราจร ซ้อมดับเพลิง อบรมวิชาชีพรปภ และการเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมผู้ประกอบการรักษาความปลอดภัยแห่งประเทศไทย เพื่อยกมาตรฐานการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นเทียบเท่าระดับสากล ที่สำคัญพนักงานทุกคนจะมีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการสุ่มตรวจจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งยังมีการประเมินผลการทำงานให้ผู้ว่าจ้างมั่นใจในการปฏิบัติงานทุกเดือน และสิ่งที่ท่านจะได้รับตลอดอายุสัญญา เครื่องโมบาย วิทยุสื่อสาร ระบบสแกนจุดตรวจแบบดิจิตอล ระบบกล้องวงจรปิด สาธิตและบรรยายการดับเพลิง พร้อมใบรับรอง อีกทั้งยังมีอุปกรณ์เสริม และเครื่องแบบที่ได้มาตรฐาน ซึ่งท่านสามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับหน่วยงานของท่านได้ แต่ที่สำคัญเราเอาใจใส่บุคลากรของเราทุกคนที่ให้มากกว่าบริษัทรักษาความปลอดภัยทุกที่ ไม่ว่าจะเป็น ค่าแรง ประกันสังคม ประกันสุขภาพ โบนัส รางวัลสำหรับพนักงานและหน่วยงานดีเด่น สวัสดิการด้านอื่นอีกมากมาย ซึ่งเราเชื่อว่าหากพนักงานมีความสุขก็จะส่งต่อความสุขไปสู่ลูกค้าทุกคน กว่าร้อยบริษัทชั้นนำไว้ใจให้บริการของเรา บริษัทรักษาความปลอดภัย แฮปปี้แลนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ดูแลไม่ว่าจะเป็น โครงการหมู่บ้านจัดสรร โรงงานอุตสาหกรรม บริษัทเอกชน หน่วยงานภาครัฐ คอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ ศูนย์การค้า โรงแรม สถานบันเทิง ทำให้คุณมั่นใจได้ว่า บริษัทรักษาความปลอดภัย แฮปปี้แลนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด เราพร้อมดูแลคุณด้วยมาตรฐานสากล เพื่อให้คุณและคนที่คุณรักมีความสุขไปพร้อมกับเรา บริษัทรักษาความปลอดภัย แฮปปี้แลนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ซื่อสัตย์ อดทน มีวินัย ใส่ใจบริการ Secure Your Happiness with Quality Service.